ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวเรามาพยากรณ์นะครับดวงสิบสองราศีนะครับไพ่พระศิวะมหาเทพอยากจะบอกอะไรกับคุณ นะครับสิบสองราศีนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ ชาวราศีเมษนะครับนะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไพ่องค์พ่อนะฮะ ได้ไพ่สามแปดนะครับนะ ไพ่สามแปดสำหรับชาวราศีเมษนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเอง นะครับก็คือดาวดาวตัวเองคือดาวอังคารเนาะ นะครับแล้วก็ดาว ราหูเนี่ย นะครับเป็นลาภะลาผล นะชาวราศีเมษวันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะความสามารถศักยภาพของคุณเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่คุณมี โอกาสที่จะทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ โอกาสที่จะสำเร็จพิฉะนั้นแล้วคุณตั้งใจที่จะทำอะไรยังไง นะครับก็ขอให้ลงมือทำนะครับความรู้ความสามารถศักยภาพคุณเนี่ยจะส่งผลให้คุณเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับก็คือคุณมีความโชคดีนั่นแหละนะครับนะได้ไพ่สามแปดซึ่งเป็นคู่ธาตุอันนี้ดีมากนะครับอ่ะต่อไปนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับไพ่องค์พ่อพระศิวะอยากบอกอะไรกับคุณ นะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับนะ เอ่อได้ไพ่นะครับเจ็ดหนึ่งหรือพระเสาร์กับ พระอาทิตย์นะครับดูจากมือแล้วก็คือห้ามนะ ห้าม <laughs> ห้ามก็คือว่าหยุดนะครับคิดว่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ค่อยโอเคคุณต้องหยุดนิดนึงนะครับเอาละเรามาดูตามภพเรือนนะครับนะ ก็คือชาวราศีนะครับพฤษภ นะครับคุณได้ดาวพระเสาร์นะครับซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จของคุณเขาเรียกว่าสุภะ นะครับสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้าอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับแล้วคุณก็ได้ดาวพระอาทิตย์นะที่มาจากราศีสิงห์นะครับซึ่งเขาเรียกว่าภพพันธุนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการผลักดัน นะครับสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานคุณมีเกณฑ์ที่จะคุณพ่อคุณแม่นะครับคอยผลักดันสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของเอ่อการก่อร่างสร้างตัวหรือทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จพิฉะนั้นแล้วคุณมีความรู้ความสามารถศักยภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับลองไปเสนอโครงการโปรเจกต์ให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่จะช่วยเหลือคุณได้คุณมีโอกาสที่จะสำเร็จอะไรที่คุณไม่มั่นใจ นะครับทำให้มันดีนะครับวางแผนให้มันดีนะเพราะการที่ได้ไพ่เป็นการเอามือมาห้ามในลักษณะที่ว่าถ้าไม่รู้ลึกไม่รู้จริงมันจะทำให้โครงการหรือโปรเจกต์ที่คุณคิดจะทำเนี่ยนะครับมันทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเสียอารมณ์นะแทนที่จะ เอ่อทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบนะแล้วก็อนุมัติเลยอันนี้ก็ต้องรอให้ไปแก้นู่นแก้นี่พิจารณาแล้วทำอะไรให้มัน นะครับชัดเจนนะแล้วคุณจะประสบสำเร็จนะครับคิดหวังสิ่งใดมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับเอาละต่อไป ชาวราศีเมถุนไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับนะ ชาวราศีเมถุนไพ่องค์พ่อพระศิวะอยากจะบอกอะไรกับคุณ นะครับ ได้ไพ่ นะครับ แปดสี่ นะครับหรือพระราหูนะครับนะพระราหูนะครับอ่า นี่นะครับนะ อ่านี่พระราหูกับพระพุธนะครับคือแปดสี่ นะครับอ่าสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยก็ต้องบอกว่า นะครับ ไพ่แปดสี่ก่อนนะตามความหมายของดาวก่อนอันนี้เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าเอ่อ มีความฉลาด นะในการสื่อสารอ่านี่คือข้อดีแล้วนะมีการฉลาดในการสื่อสารนะครับเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวนักพัฒนานะถ้ามุมเสียก็แปลว่ามัวเมาลุ่มหลงหรือ มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกลวงได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะแต่ทีนี้เรามาดูตามความหมายของภพเรือน นะดาวพระราหูเนี่ยท่านมาจากภพสุภะที่แปลว่า ความเจริญก้าวหน้าในราศีกุมแล้วไปสัมพันธ์กับตัวของคุณเองก็คือดาวพระพุธ นะครับเราเรียกว่าตนุแสดงว่าความสำเร็จถึงตัวนะแล้วก็ ดาวพระพุธ เทียบเท่ากุมลัก นะเป็นเกษตรเทียบเท่านะนั่นก็หมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีความมั่นใจ นะครับนั่นหมายถึงว่า คุณจะทำอะไรก็สุดแท้แต่นะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับมีเกณฑ์ที่ คุณจะ ฉลาดในการสื่อสารนะบางทีคุณอยากจะขอโครงการขอโปรเจกต์นะครับหรือขอโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่จะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่เพื่อให้เราเนี่ยสามารถก่อร่างสร้างตัวได้ง่ายเนี่ยก็มีโอกาสเพราะว่าดาวพุธอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยนะท่านมาจากราศีกันซึ่งเป็นเรือนพันธุที่แปลว่าการก่อร่างสร้างตัวนะครับหรือบรรยากาศในที่ทำงานนะครับคุณมีโครงการคุณมีโปรเจกต์หรือคุณมีอะไรก็สุดแท้แต่นะครับคุณสามารถที่จะไปนำเสนอมุมมองความคิดคุณต่อผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับลองดูขอให้มั่นใจนะครับชาวราศีเมถุนคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จอยู่นะครับอ่ะต่อไปนะครับชาวราศีกรกฎ ไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพอยากบอกอะไรกับคุณ นะครับโอ้โหไฟออกตาเลย นะ ออกออกจากตาออกจากมือเนี่ยโมโหมากเลยนะเขาเรียกว่า double เสานะเสาสองสององค์นะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์นะครับและดาวโทษทุกข์ double ก็แสดงว่าโทษทุกข์ต่างๆเนี่ย มันจะทำให้เรามีปัญหานะครับก็ต้องบอกวันนี้เป็นวันที่คุณจะเสียอารมณ์หรือเสียความรู้สึกจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะถ้ารู้สึกว่าได้กลิ่นไม่ดี ในลักษณะที่ว่าคุยกันเจรจากันแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคู่ครองคุณหรือคู่สัญญาคุณเนี่ยเขาหงุดหงิดเป็นพิเศษคุณก็ต้องให้อภัยนะวันนี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณเนี่ยนะครับ เอ่อท่าน ท่านออกฤทธิ์ออกเดชนะหรือเขาอาจจะมีความทุกข์หรืออาจจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจนะครับเพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวเรื่องของความกังวลนะแล้วเป็นกังวลแบบ double ด้วยนะครับพอมันเป็น double ปุ๊บเนี่ยมันเลยส่งผลให้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในลักษณะต่างๆนะครับเพราะพลังแฝงเนี่ย นะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ใช่ไหม อ่าเป็นสิบสี่ หนึ่งบวกสี่เป็นห้านะก็คือไปจับดาวแฝงพฤหัสพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนอริ นะครับที่แปลว่าอุปสรรคนะฮะดาวพฤหัสที่ภพเรือนมาจากภพสุภะในราศีมีนนะนั่นหมายถึงว่ามีเกณฑ์ที่คู่ครองคุณเนี่ยเขาอาจจะเครียดเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ไปอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือไปช่วยเหลือคนอื่นหรือไปออกหน้าแทนอื่นนะหรือเสียหายนะครับเพราะคนอื่นทำนะเราคอยเตือนแฟนนิดนึงบางทีเราเห็นหน้าแฟนเรา เอ่อเครียดหรืออะไรเงี้ยพยายาม ปลอบใจกันหรือให้กำลังใจกันนะอย่าไปแบบ หุนหันพลันแล่นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับเอาละต่อไปนะครับชาวราศีสิงห์นะฮะ ไพ่ องค์พ่ออยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับนะในวันนี้นะครับอ่ะ อ่าห้ามอีกแล้ว <laughs> มือห้ามเลยสามศูนย์นะหรืออังคารมฤตยูไพ่นี้ไพ่แรงนะฮะไพ่แรง ไพ่ไพ่แรงนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับนะก็ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องความไม่เข้าใจนะครับมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตนะมือเนี่ยที่ยกห้ามหมายถึงว่าให้คุมอารมณ์ตัวเองสติตัวเอง นะครับมันจะเกิดเรื่องนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับนะมาจากราศีพิจิกนะครับเราจะเรียกว่าภพ พันธุนะครับแล้วก็มาอีกภพเรือนในราศี เมษนะครับเขาเรียกภพสุภะนะครับแล้วได้สามศูนย์เนี่ยเรามีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับในเพื่อนร่วมงานในองค์กรในบริษัท นะหรือคนในครอบครัวนะฮะที่อาจจะทำให้คุณอารมณ์ร้อนหรือคุณหัวเสียนะครับนั่นหมายถึงว่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณในวันนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกลำบากอึดอัดใจหรือสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้คุณนะครับทำให้คุณเนี่ยอาจจะต้องเครียดพอสมควรนะพิฉะนั้นแล้ว นะครับให้คุณ คุมอารมณ์ นะถ้ามันรู้สึกว่ามัน มันมันเริ่มไม่ค่อยโอเคเนี่ยเราอาจจะอารมณ์เย็นก่อนค่อยว่ากันเดินหนีไปก็ได้หรืออะไรไปก็ได้พยายามอย่า ต่อล้อต่อเสียงนะครับเอาให้อารมณ์เย็นด้วยกันทั้งคู่ก่อนนะฮะค่อยบริหารจัดการเนาะเพราะการที่เราได้ไพ่สามศูนย์เป็นไพ่แตกหักนะครับถือว่าในบรรดาไพ่ร้อยใบเนี่ยสามศูนย์ถือเป็นไพ่รุนแรงนะอันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับเรื่องของความสัมพันธ์ในที่บ้านในครอบครัว อะไรด้วยระมัดระวังหน่อยนะครับนะอ่ะต่อไปครับไพ่อยากบอกอะไรคุณกับชาวราศีกัน นะครับ หกแปด นะครับก็คือพระศุกร์กับพระราหู นะสำหรับชาวราศีกันหกแปดเนี่ยเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงต้องบอกก่อนคู่นี้เวลา เวลารักอะไรก็รักสุดเวลาเกลียดก็เกลียดสุดนะครับแล้วก็ใครพูดอะไรก็ไม่ฟังใครพูดอะไรเตือนอะไรคุณก็ ไม่เอา <laughs> อะไรประมาณนี้นะนะก็คือต้องบอกว่าเอ่อมันเป็นความรักที่ค่อนข้างจะมัวเมาลุ่มหลงบางคนก็เป็นลักษณะโรแมนติกถ้ารักกันเนาะ โรแมนติกก็มีเอาใจใส่ก็มีในมุมดีมีอยู่นะครับนะแต่ว่า ก็อย่าให้มันหลงจนเกินไปนะครับนะคุณมีเกณฑ์ที่จะ ทุ่มสมาธิไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับนะทีนี้เรามาดูตามภพเรือนเนาะนะฮะ ดาวราหูเนี่ยดาวศุกร์ก่อน ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินจะเป็นดาวความสำเร็จในราศีตุล นะครับเป็นดาวการเงินนะหรือดาวพึงพอใจ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภแปลว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะส่วนราหูเนี่ยมาจากเรือนอริ นะคุณวันนี้ก็มีเกณฑ์นะครับที่คุณอาจจะ ถูกเบียดเบียนนะครับจาก คนรอบข้างนะครับจะเป็นเพื่อนจะเป็นฝูงหรือจะเป็นใครก็ได้หรือจะเป็นแฟนหรือจะเป็นอะไรก็ได้ นะครับอาจมีเกณฑ์ที่จะถูกเบียดเบียนแล้วด้วยความที่มาจากหกแปดเนี่ย มันทำให้คุณประมาทนะครับบางที มายืมเงินคุณก็ไม่ทำสัญญา นะหรือไม่ก็คุณอาจจะใจดีให้ไปเลยก็ได้อ่าถ้าถ้าถ้าเงินเหลือเยอะไม่เป็นไรนะครับแต่บางทีมันเราก็ตึงๆเราก็ติดขัดอย่างเงี้ยคุณต้องพิจารณาให้ดีเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะคิดอะไรเนี่ยมันเหมือนกับเส้นผมบังภูเขามันเหมือนถูกอารมณ์ประมาณว่าถูกคนแบบ ทำให้มึนงงอ่ะเหมือนเราโดนเหมือนอารมณ์เหมือนโดนของอ่ะแล้วมึนงงไปชั่วขณะอะไรประมาณนี้นะให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะหกแปดก็เอ่อมันก็เป็นเหมือนแบบ ความพึงพอใจของเราอะแหละแต่บางทีมันมันมันเกินไปใครพูดก็ไม่ฟังนะอันนี้เรามาระวังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของ ความมัวเมาลุ่มหลงและกันนะครับนะอ่ะต่อไปครับ ชาวราศีตุลนะครับนะไพ่องค์พ่อพระศิวะอยากบอกอะไรกับคุณ นะครับชาวราศีตุล โอ้โห double เลย double แปดเลยแปดแปดเลยนะครับราหูราหูนะครับ แปดแปดเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาว มัวเมาลุ่มหลงคูณสองเป็นดาวพัฒนาคูณสองทำอะไรก็แล้วแต่มันจะคูณสองหมดนะครับนะก็คือมันจะเป็นลักษณะของความ ลุ่มหลงนะครับพอสมควรแต่แต่อยู่ที่ว่าคุณจะไปใช้ในทางที่ดีไหม นะครับเพราะภพเรือนเนี่ยเป็นภพเกี่ยวกับในเรื่องของไอเดียจินตนาการนะครับท่านมาจากภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาการริเริ่มนะฮะหรือความคิดใหม่ๆถ้าเป็นลักษณะเชิงสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คุณมีไอเดียจินตนาการดีคิดอะไรมันจะโลดแล่นนะครับไปในทางที่ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดในมุมเสียเนี่ย มันก็หมายถึงว่าคุณจะมัวเมาลุ่มหลงนะครับนะเพราะว่าคำว่าราหูเนี่ยมันแปลว่ามัวเมาลุ่มหลงไม่พอเป็นเหมือนหมอกเหมือนควันเหมือนเงา นะครับแล้วมาจากภพปุตตะแปลว่าความคึกคะนองความอยากลองอยากเสี่ยง อ่ากล้าเสี่ยงกล้าลองอะไรประมาณนี้นะมันก็เป็นสองมุมถ้าเอาไปใช้ในมุมดีคุณประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ ในมุมเสียก็คืออาจจะมัวเมาลุ่มหลงเกี่ยวเรื่องของอบายมุขหรือยาเสพติดหรืออะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับนะอ่ะ ต่อไปครับสำหรับชาวราศีพิจิกไพ่อยากบอกอะไรคุณ โอ้โห double อีกแล้วห้าห้า นะครับโอ้ชาวราศีพิจิกนี่คุณจะประสบผลสำเร็จนะครับในลักษณะของการเงินแบบสุดยอดเลยการเงินการลงทุนเพราะดาวพฤหัสเนี่ยท่านมาจากราศีนะครับ ธนูเรือนการเงินแล้วก็มาจากเรือน ปุตตะในราศีมีนนะปุตตะก็แปลว่าการลงทุนริเริ่มวันนี้เป็นวันที่ชาวราศีพิจิกคุณจะมีความโชคดีนะครับโดยใช้ความรู้ความสามารถในการหาเงินหาทองนะครับโดยความโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยความโชคดี นะครับจาก สิ่งที่มองไม่เห็นก็มีโอกาสเหมือนกันนะบางคนชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะดาวพฤหัสเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวดีงามเป็นดาวอุดมสมบูรณ์ นะครับการที่คุณได้ double พฤหัสเนี่ยนะครับคุณก็จะมีโอกาสตามความหมายดาวเนี่ยพฤหัสคือผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับนะครูบาอาจารย์นะคุณจะไปขอคำชี้แนะขอคำปรึกษาจากใครเขาจะให้โอกาสคุณหมดนะครับเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับเรื่องของการพัฒนาอะไรต่างๆดีหมดเลยนะครับขอให้คุณมั่นใจสำหรับชาวราศีพิจิกในวันนี้เป็นวันดีของคุณเป็นวันเฮงของคุณคุณลองดูว่าคุณทำอะไรได้บ้างนะครับอ่ะ นะครับชาวราศีธนูไพ่อยากบอกอะไรคุณ นะครับ หกสอง นะอันนี้ก็เป็นดาวโรแมนติกพอสมควรนะเป็นดาวรักรัก รักแบบ สดใสรักแบบบริสุทธิ์รักแบบทนุถนอมต้องบอกงี้นะไพ่หกสองเนี่ย นะครับนะเป็นลักษณะของความใส่ใจห่วงใย take care นะอันนี้ดีนะนะครับนะ นะความหมายของดวงดาวอันนี้ดีนะครับทีนี้เรามาดูภพเรือนนะสำหรับชาวนะฮะราศี เอ่อธนูเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากเรือนอริไม่ค่อยดี นะครับในภพของ พฤษภนะครับนะแต่ในราศีตุลกลับดีนะครับเขาเรียกเป็นเรือนลาภผลเป็นผลประโยชน์แต่ทีนี้มันมาจบที่ดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะความความหมายดาวดีนะหกสอง แต่ความหมายภพเรือนไม่ดีสำหรับชาวราศีธนูนะมันแปลว่าดาวเจ้าเรือนอริดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภผลเนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับนะแปลความหมายก็คือว่าตัวคุณเองนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะอาจจะถูกเบียดเบียน นะครับในลักษณะต่างๆนะครับมีปัญหานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของลาภผลหรือผลประโยชน์นะครับอาจจะมีคนมาช่วยใช้เงินนะครับหรืออาจจะมีคนมาขอความอนุเคราะห์ แล้วคุณเองเนี่ยออกแนวเหมือน เหมือนสงสาร นะครับเหมือนแบบว่า ให้ไปเลยยกให้ไปเลยนะครับด้วยความที่ดาวมันเป็นดาวดีดาวศุภเคราะห์เนาะแต่มันมาจากภพเรือนไม่ดีครับอันนี้ต้องต้องระมัดระวังนิดนึงนะเรื่องความใจอ่อนเรื่องความขี้สงสารนะครับนะไม่ค่อยดีสำหรับชาวราศีธนูเท่าไหร่ นะก็ทำอะไรอ้อก็เอากลางๆพอนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องแบบเยอะ <laughs> เยอะไปเดี๋ยวลำบากนะครับอ่ะมาต่อไปครับรา ชาวราศีมังกรไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะครับ อ่าแปดศูนย์นะอ่านี่เลยเงินหล่นมาจากฟ้าเลยมังกร นะคือแปดศูนย์เนี่ยจริงๆดาวแปดดาวศูนย์เนี่ย คือเขาเรียกว่า ดาวแปดเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงเนาะ มฤตยูเนี่ยดาวศูนย์เป็นมฤตยูเนี่ยเป็นดาวภัยอาเพศก็แสดงว่าการที่คุณมัวเมาลุ่มหลงหรือมีความโลภ หรืออยากได้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะทำให้คุณลำบากนะอันนี้คุณต้องระมัดระวังความหมายดาวไม่ดีนะครับดาวแปดศูนย์เนี่ยเป็นดาวโรคมะเร็งด้วยนะครับหรือเป็นดาวสิ่งที่มันงอกขึ้นมาอันนี้ไม่ดีนะนะครับทีนี้แปดศูนย์เนี่ยสำหรับภพเรือน มาจากเรือนการเงินนะครับแสดงว่าเรือนการเงินเนี่ย นะครับมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จแต่ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคที่มันจะเข้ามานะครับพยายามอย่าให้มีศัตรูและพยายามเรื่องเงินทองเอาให้มันชัดเอาให้มันเคลียร์นะโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้แต่มันมีเกณฑ์ที่มันได้มาแล้วแล้วมันจะมี ปัญหาภาระผูกพันตามมาที่หลังเช่น เป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ย หรือได้เงินมาแบบไม่บริสุทธิ์หรือได้เงินมาที่มันมีแบบภาระอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะสำหรับชาวราศีมังกรพิจารณาให้ดีเกี่ยวเรื่องของเงินทองที่มาของเงินของทองมาแบบบริสุทธิ์ไหมทุจริตก็อันนี้จะมีปัญหาตามมาทีหลังนะวันนี้ให้ระมัดระวังแต่เรื่องเงินมีโอกาสสำเร็จอยู่นะครับแต่กลัวมฤตยูเท่านั้นเองมันแปลว่าผันแปรนะหรือได้เงินมาเก็บไม่อยู่มีคนช่วยใช้ก็ได้นะอ่ะต่อไปครับชาวราศีกุมภ์ ไพ่ของพ่อพระศิวะอยากบอกอะไรกับคุณนะครับ สองห้านะครับนะโหมือจับกันแน่นเลยนะครับนะจับกันแน่นเลยนะสามัคคีกันสุดๆนะฮะ เอาละสองห้านะครับก็คือดาวพระจันทร์กับดาวพฤหัสบดีคู่นี้เป็นคู่ธาตุ นะเขาเรียกว่าเป็นคู่ธาตุเอ่อดินนะครับเป็นคู่ธาตุดิน นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นคู่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะอันนี้ถือว่าดีนะครับนะทีนี้เรามาดูตามภพเรือน นะสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยดาวจันทร์ก็มาจากเรือนไม่ค่อยดีเขาเรียกมาจากเรือนอริไม่ค่อยดี นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนการเงินในราศีธนูเนี่ยเขาเรียกว่าภพลาภผลผลประโยชน์ส่วนราศีมีนเรือนการเงินก็แสดงว่านะเขาเรียกว่าอริมาอยู่ในเรือนการเงินลาภผลนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปกับ คนในบ้านคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานลูกเต้า นะครับหรือญาติหรือวงศาคณาญาติอันนี้ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแล้วโดนโดนเยอะไหมโดนเยอะเพราะเป็นคู่ธาตุมาจากเรือนไม่ดีมันเลยกลายเป็นเสียไปนะถ้ามาจากเรือนดีไม่เป็นไรนะครับทีนี้ดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหวกลายเป็นว่าเราขี้สงสารเขาขออะไรยังไงเราให้เขาหมดแต่บางทีเป็นลูกลูกลำบากเดือดร้อนมาขอเงินอ่ะให้นะโดยไม่ถามเลยเอาไปทำอะไรยังไง นะให้แล้วเพราะว่าคิดว่าเป็นลูกเป็นเผ่าพันธุ์เป็นอะไรประมาณนี้อันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะอ่ะนะครับนะสุดท้ายครับชาวราศีมีนไพ่อยากบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะครับ ดาวศุกร์นะครับนะก็ เอ่อเพื่อนฝูงนะครับดาวศุกร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนสหชะ ตามความหมายดาวศุกร์อันนี้ดีดีอยู่แล้วนะครับเป็นดาวเป็นดาวศุกร์เป็นดาวสุนทรียภาพ นะครับนะและเป็นเรือนเพื่อนของเราเรือนสหชะแต่ภพเรือนนึงมาจากมรณะนะนั่นก็หมายความว่าวันนี้นะครับนะให้คุณ คือ มีเกณฑ์นะครับที่เพื่อนฝูงสังคมอาจจะชวนไปกินดื่มไปสังสรรค์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราอาจจะหลุดในลักษณะมันมีความสุขมากนะมันมีความสุขมันก็อาจจะหลุดมันเลยมรณะเลยมาด้วยนะก็อาจจะ สังสรรค์มากเกินไปก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพนิดนึงนะประมาณนี้แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของไปเที่ยวเป็นความบันเทิงอะไรอย่างนี้มากกว่านะแล้วก็จะมีความสนิทสนมกับเพื่อนฝูงหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ต้องให้ดูตัวเองด้วยนะเพราะว่ามันเชื่อมโยงกับคำว่ามรณะด้วยนะความหมายดาวอันนี้ถือว่าดีนะยังไงก็จะกินจะเที่ยวจะดื่มหรือจะหาความสุขใส่ตัวเองยังไงก็ต้องมี limit แค่นั้นเองไพ่มาเตือนประมาณนี้เอาละนะครับนะอันนี้ก็เป็น เอ่อคอนเทนต์ใหม่ทดลองทำนะครับถ้ามีผู้ผู้ดูเยอะ <laughs> ก็จะทำต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ค่อยจะน่าสนใจก็อาจจะหาคอนเทนต์ใหม่นะครับนะอ่ะนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ